เย้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาสปอตไลท์มาแล้ว เอ้าคุณแชมป์เหรอ
ครับผม
ไม่ชอบหน้าคุณเลย
โอ้โห
งั้นปิดรายการดีกว่า
แยกกันกลับบ้านแล้วกันโอ้
ไม่แยกไม่แยก
นานๆได้จัดกันทีหนึ่ง
นะฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OIC คิดถึงพี่แชมป์เหลือเกิน
โอ้โหปากคุณยังเหม็นเหมือนเดิม
เพิ่ง
ไม่มีเปลี่ยน
กินกาแฟมา
เพิ่งกินกาแฟ
เพิ่งกินกาแฟมานะครับวันนี้ฮะตลอดนะครับบ่าย3 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับ2 ชั่วโมงก็อยู่กับนิกกี้และก็พี่แชมป์ณัฐรัตน์ก้อนขี้
ครับผม ก้อนแก้วเหรอก้อนแก้วเหรอเดี๋ยวนี้ไปที่ไหนเนี่ยน้องๆเนี่ยผมเวลาผมกลับบ้านทีไรเนี่ยแชมป์อย่างเดียวไม่พอนะแชมป์ก้อนขี้
ครับ แชมป์ก้อนขี้
แชมป์ก้อนขี้มาซะเหม็นเลยโอ้โหเดี๋ยวมันโอกอะ
เป็นเฮ้ย คุณอย่ามาฮึดอย่ามาหือแชมป์ครับ
ป่าผมเก่งแต่ในสตูนอกสตูผมเห่รอ
ไม วันนี้เนี่ยสตูดิโอของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่เราสองคนนะเรายังมีเราศิลปินนะ
มีตากล้องมีทีมงาน
มีตากล้องมีเด็ก prop มีเราศิลปินจากเดอะสตาร์วันนี้เขาจะให้เกียรตินะครับ
ครับผม
แวะเวียนนะฮะมาเยี่ยมสตูดิโอ OIC ของเราเพราะวันนี้เขามีงานใหญ่มีการแจกลายเซ็นที่ล็อบบี้ด้วยโอ้ยไม่อยากพูดเลยแต่ละคนมีใครมั่ง
ครับ มี
ผมชอบทุกคนน่ะ
ครับยกเว้น
มีคนเดียวผมเกลียด
มียกเว้น
อะไรวราวุธวราวุธอะ
วราวุธ
ไม่ชอบเลยวราวุธ
อ๋อวราวุธคุณต้องด้ามค้อนอ่ะนะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
เอ้ามาแล้วเหรอ
มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารายการนี้ครับผมเมื่อกี้มี
ครับผมสวัสดีชาว OIC ทุกคนนะครับ
สวัสดีฮะ
แฟนๆ OIC ครับผม
สวัสดีชาว OIC ครับผมสวัสดีนะครับวันนี้พวกเรานะครับเดอะสตาร์
น้อง
ใช่เมื่อกี้
วันนี้มีข่าวอะไรบ้างครับตั้ม
วันนี้เขาบอกว่าพิธีกร OIC เขาบอกว่าพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องครับผมเขาเลยให้มาเป็นแทนนี้
อย่าเลย อย่าเลย อย่ามาแย่งงานพวกพี่เลย
เมื่อกี้บอกว่าเราจะไปเซ็นล็อบบี้อะไรอะล็อบบี้อะไรครับผม
ล็อบบี้ ที่อะไร
ล็อบบี้
พี่แค่ติดอ่างนิดเดียวไง เอาพี่กันใหญ่เลยทำไมเราไม่ทำนิสัยดีๆเหมือนโดมเหมือนอ้นเหมือนดีเหมือนน้องมุกคนมั่งตั้ม
ผมจะนิสัยไม่ดีตอนนี้ผมมีสิ่งดีๆมามอบให้ทุกคนครับผมนี่
ถูกต้องครับ
วันนี้มีข่าวอะไรครับ
สิ่งดีๆคือแหวน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผม
ซีดีที่อยู่ที่มือผมนี่ครับผมเป็น
นี่ครับอัลบั้ม 10 Years of Love บทเพลงรักจาก The Star ครับผม
ใช่แล้วครับผมวันนี้ออกเป็นวันแรกครับผมแล้ววันนี้เนี่ยพวกเราเดอะสตาร์กว่าหลายชีวิตเนี่ยจะลงไปแจกลายเซ็นที่ล็อบบี้ตึกแกรมมี่ครับผม
ครับ
ถูกต้อง
4 โมงเย็นใครที่แวะไปเวียนมาแถวๆนี้
ครับ
หรือว่าอยู่ไกลๆนั่งรถไฟฟ้ารีบมาตอนนี้ยังทัน
ถูกอย่าขับรถมารถติด
ทันมาทัน
รถติดครับผมอยากขับรถมาคือนั่งรถไฟฟ้ามาเลย
ครับผม
เพราะว่าเมื่อกี้พี่นิกกี้ขับรถเข้าตึกแกรมมี่เนี่ย
ครับผม
ประมาณบ่าย 2เนี่ยมีแฟนๆมารอเดอะสตาร์กันแบบเยอะมากเลยนะวันนี้ ความพิเศษเราแจกลายเซ็นนอกจากพวกเราแล้ว มีใครบ้างครับวันนี้เดอะสตาร์ที่จะลงไปแจกลายเซ็นข้างล่างครับ
โอ้โหมากมายไม่ว่าจะเป็นพี่กัน
พี่กันก็มาครับพี่โตโน่ก็มา
พี่โตโน่
แล้วก็
อาเมนเนี่ย
เดอะสตาร์10หลายๆคนเลย
เยอะมากมาย
นี่มาเกือบทุกคนป่ะครับ
เกือบทุกคนครับเกือบทุกคนครับ
เกือบทุกคนแต่ว่ายัง
พี่สนมาป่ะฮะ
โอ้ พี่สนกรีดยางอยู่พัทลุงครับผม ให้เกียรติพี่สนนิดนึง
กรีดยางอยู่ชุมพร
กรีดยางอยู่
กรีดยาง
ไม่กรีดยางนะ
ร้องเพลงแล้วเนี่ย
ร้องเพลงนะ นอกจากอัลบั้มของ The Star แล้ว 10 Years of Love ครับพวกเราเนี่ยถือว่าเป็น The Star ที่เติบโตมาตลอด 10 ปี อีกหนึ่งความภูมิใจตอนนี้กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ 10 Years of Love The Star in Concert ครับผม
ถูกต้องครับ
วันที่เท่าไหร่ครับตั้ม
วันที่ 27 28 และ 29 มิถุนายนนี้ครับผม
ครับ
7 28 29 สามรอบตัวนี้
สามรอบ
บัตรเต็มยังมุกบัตรเต็มยัง
ยังค่ะวันที่ 17 ยังเหลือค่ะ แล้วก็วันนี้เรามีขายกันที่ล็อบบี้ด้วยมาเจอพวกเราแล้วก็มาซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้ค่ะ
ถูกต้อง
ใครยังไม่มีบัตรบอกพี่นิกกี้ได้ครับวันที่ 27 เดี๋ยวพี่นิกกี้เลี้ยง
ครับผมเขาจะซื้อแจก
ไม่เข้ามาครับผม
อย่าว่าเลี้ยงเลย ยังจะขอเอ็กแซกฟรีเลย นะแล้วตอนนี้แต่ละคนซ้อมโชว์ไปถึงไหนแล้วครับกับ 10 Years of Love อาดิวฮะ
ครับพวกเราก็มี part โชว์หลายแบบนะครับ
ครับ
อย่างคุณตั้มก็จะเป็นแบบแนวเต้นใช่ไหมวันนี้
โอ้ผมมาหลายสายมาก
มาหลายสาย
นะ
ใช่ครับผมมาหลายสาย
คนอะไรอวดเก่ง
ครับผม
ล่าสุดนี่เขามีสายใหม่ขึ้นมาครับผม
อะไรครับ
สายหน้าผูหน้าพังครับผมสายหน้าสิวครับผม
เข้าเรื่องนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วผมกับอ้นนี่เล่นกีตาร์ด้วยกันครับในคอนเสิร์ตก็จะมีเป็น part เล่นดนตรีด้วยกันครับผมก็มีผมอ้นแล้วก็จูเนียร์แล้วก็มีพี่ดิวลุนพงษ์แล้วพี่โน้ต
โอ้ใช่หรือเปล่าที่เรารู้มาข้อมูลมันไม่ใช่
มันไม่ตรงกันเรารู้มาเราไม่ใช่แบบนี้
เรามีเซอร์ไพรส์หลายอย่างมากมาย
ใช่จริงๆมันมีอะไรแบบ
มีเยอะ
มีเยอะ
มีเยอะผมอาจจะขึ้นไปเล่นอังกะลุงให้ทุกคนดูก็ได้
เล่นคนเดียวเลยเหรอ
มีเขย่า
ผมเนี่ยเป็นนักดนตรีเก่าสมัยก่อนนี่มือฉาบตรงเรียนนะผมความภูมิใจเกียรติชาติตระกูลมากวันนี้
นี่ไง
มือฉาบ
มือฉาบ
ชา
มือฉาบ
เป็นไงว่าแต่พี่
เดี๋ยวนะมันติดนะโลกนี้เนาะมันติดนะ
เนี่ยไอ้พวกพูดเยอะไปอย่างนี้
เหมือนพี่นิกกี้เลยเห็นว่ามีการเพิ่มรอบด้วย
ใช่ครับ
เป็น 80 รอบไปแล้ว
โอ้พี่ครับ
พี่ไปช่วยเล่นหน่อยนะพี่
อันนั้นมาละครเวทีแล้วครับผมอันนี้คอนเสิร์ต
ถามจริงฮะมันน้อยคอนเสิร์ตมากที่เราจะแบบจัดคอนเสิร์ตแล้วก็บัตรเต็มในการเพิ่มรอบขนาดนี้แต่ละคนรู้สึกไงบ้างครับที่แบบกระแส feedback ของแฟนเพลงดีขนาดนี้
รู้สึกยังไงบ้างครับ
นี้
ไม่ใช่เขาไม่
น้องมุก
รู้สึกไงครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ ก็คือเป็นปี
เดี๋ยวนะโอ้โหเอฟเฟกต์มีกลิ่นด้วยเอฟเฟกต์
เอาละตามเราไม่ฆ่าพี่นะ
น้องมุกว่าไป
ก็ดีใจค่ะ ก็เป็นปีแรกที่ได้เข้ามาในครอบครัวเดอะสตาร์แล้วก็ได้มาเล่นคอนเสิร์ตใหญ่เลยก็ตื่นเต้นค่ะ
วันนั้นเจอในห้องอัดเพลงน้องมุกเนี่ยเข้าไปอัดเพลง
พี่เข้าไปทำไม
มีอัดเพลงกับไอ้เมาส์
เฮ้ยพี่ร้องเพลงได้เหรอ
แล้วพี่ก็เข้าไปผิดเว้ย นึกว่าห้องนี้คือห้องอัดของพี่
เออ
เลยเข้าไปวางกระป๋องกระเป๋าก็ถือว่าทำไมมีทีมงาน Exact อยู่ข้างในไอ้น้องมุกก็ยืนร้องเพลงอยู่ว่าให้ไป featuring กับมุกที่ไหนได้กูเข้าผิดห้อง
เดี๋ยวเพลงพี่ออกยังเพลงพี่ออกยัง
ยัง
ผมอยากฟังเพลงพี่ว่ารอบ
เอาละ
มาเป็นสามชา
เนี่ยมันทำไมเขาต้องเกลียดคนเพิ่มโดมครับ
ครับ
พูดถึงความภูมิใจนะครับที่ feedback ของ The Star 10 Years of Love ดีขนาดนี้ครับ
ก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนให้กระแสตอบรับมันดีมากนะครับพวกเราก็ยอมครับยอมเหนื่อยเพิ่มอีกแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเพิ่มอีกกี่รอบเรายอมเหนื่อยพวกคุณแน่นอน
นี่เห็นไหมคนเก่งเขาอ่อนน้อมถ่อมตนไงเห็นไหม
ไม่ใช่
อ่ะข้ามไปก่อนเลยอ้นฮะ
ครับ
จริงก็รู้สึกดีใจนะครับ ตอนแรกรู้สึกว่ามีสองรอบ
ครับ
พอรู้อีกว่ามีรอบที่ 3 เพิ่มเข้ามาเนี่ยโหดีใจมากๆเลยที่เราได้เล่น 3 รอบ
ครับ
ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับ มาดูหรือว่ามาให้กำลังใจพวกเราเยอะนะครับ
ครับดิวครับดิว
ครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคาดหวังว่าอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นโชว์ที่ดีมากๆครับผมครับผม
มีโชว์กล้ามโชว์ซิกแพค
อะไรนะ
คอนเสิร์ตไหมฮะ
อันนี้ต้อง
ผมมีครับผมมี
ไปก่อน เดี๋ยวพี่โดมเขาโชว์ด้วย
พระเอกเรื่องยินเด่นนี่ใช่ไหม
ครับพระเอกยินเด่น
โอ้โหพระเอกคนใหม่
โอ้
เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะยินเด่นยินเด่น
ไม่น่าเชื่อครับผม
น้องโดมเป็นพระเอกแล้วฝากพี่กับพี่แชมป์เข้าไปอยู่กับเอ็กซ์แซด้วยนี่พี่
ได้อ้าวในข่าวว่าจะเล่นนี่ครับ
มีพี่ก็มีเล็กๆ
สองรักสองวิญญาณ
พี่ก็มีพี่ก็มีต้องมาลาวุธครับ
ครับผม
โอ้โหนี่แชมป์เดอะสตาร์คนก่อนล่าสุดของเมืองไทยเลย
ครับ บอกเลยว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ดีนะครับผมเป็นคอนเสิร์ตที่เดอะสตาร์ทั้ง 50 ชีวิตเนี่ยพร้อมที่จะมอบความสุขกลับคืนสู่พวกคุณนะครับผมที่อยู่คู่กับพวกเรามาเป็นตลอดระยะเวลา 10 ปี
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับ 27 28 29 นี้เราจะมอบความสุขกันอย่างเต็มที่ และก็จะมีความสุขร่วมกันในครอบครัวเดอะสตาร์ไม่ว่าจะเป็นพวกเรากันเองและก็แฟนๆทุกๆคนด้วยครับผม
โอ้โหเขาพูดดีเขาพูดดี
พูดดีตอนท้าย
เขาพูดดีวันนั้นดูเดอะสตาร์นึกว่าเขาจัดทอล์กโชว์เป็นคอนเสิร์ตเลยอ่ะ
แต่ว่า 3 รอบนี่คือการโชว์เนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่พิเศษแตกต่างกันไปแต่ละรอบแต่ละรอบ
ผมว่าความแตกต่างมันเป็นความสด
โชว์สด
ใช่ความสดของการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเดอะสตาร์เนี่ยจะไม่ค่อยมีแบบว่าเขาเรียกสคริปต์ที่ตายตัวมันก็จะแบบว่าไหลๆกันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยน่าจะ
ก็จะมีสีสันในแต่ละวันแน่นอนแตกต่างกันออกไป
ใช่
แต่ว่าก็หลักๆก็คงจะเหมือนกันทุกๆ
ครับ
ครับ
โชว์มุกสดโชว์มุกสดนะครับแต่ว่าวันนี้ฮะไหนๆมารายการ OIC ครับเดี๋ยวให้แต่ละคนฮะฝากกันอีกครั้งหนึ่งทั้ง 10 Years of Love แล้วก็ผลงานส่วนตัวของตัวเองเพราะว่าบางคนเนี่ยมีทั้งเพลงส่วนตัวมีทั้งหนังด้วย แล้วก็มีละครด้วยน้องบุ๊คครับน้องเล็กครับเชิญครับผม
ค่ะก็
เอฟเฟกต์มาอีกแล้ว
แม่
เอฟเฟกต์
แกจะไปสิงเขาทำไมล่ะ
เอฟเฟกต์ชนะ
ครับ
ค่ะก็ตอนนี้ก็ The Star 10 ก็ยังทำงานแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคะยังทำงานร่วมกันอยู่ก็ฝากแทนพี่กั้งกับพี่เต้ละกันค่ะจับแล้วก็ด้วยมือของเธอค่ะ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ต 10 ปีของ The Star ค่ะ
นี่แม่คนดีเขาฝากถึงคนอื่น ไม่ใช่ว่ามาโม้ตัวเองมีหนัง
หลายสงหลายสายอะไรไม่รู้
ไม่ใช่ว่ามาโม้แต่ของตัวเองโดมฮะ
ครับผม ก็สำหรับผมก็ฝากอัลบั้มนะครับ อัลบั้ม 10 Years of Love นะครับบทเพลง The Star นะครับ ก็วันนี้วางขายเป็นวันแรก ก็ในอัลบั้มก็จะมีเพลงรวมของพวกเราด้วย รักของฉันนั้นคือเธอนะครับ แล้วก็มีเพลงพิเศษจากผมด้วยหนึ่งหัวใจอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีภาพยนตร์พวกเรา 4 คนเล่นด้วยกันเรื่องแผลเก่า จะได้ดูกันปีนี้แน่นอน แล้วก็ซิทคอมนะครับ
ซีรีส์พระเอก
ยีนเด่นนะครับยีนเด่นก็ใกล้จะ
ตรงไหนเด่นครับผม
แล้ว พุงครับ
ชัดเลยครับผมชัดเลย
จบไหมครับ
โดมอย่าไปยอมมันอย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอม
ยีนเด่นนะครับสิงหาคมนี้ทางช่องวันเจอกันได้ครับผม
ครับอ้นฮะผ่านไปก่อนเลยครับ
แล้วก็ฝาก 10 Years of Love The Star in Concert ด้วยนะครับ อีกทีหนึ่งเผื่อทุกคนลืมนะครับ แล้ววันนี้นะครับแจกลายเซ็นกันที่ล็อบบี้นะครับ มาเจอพวกเรากันเยอะๆนะครับ แล้วก็ส่วนผลงานของผมนะฮะ ตอนนี้นะครับก็ทำเพลงอยู่กับคุณดิวนี่เองนะครับก็มีละครนะครับ เรื่องหัวใจมีเงานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ดิวครับ
ครับก็เหมือนที่พี่อ้นบอกนะครับ พวกเราก็มีเพลงอยู่แล้วก็วันนี้ก็พวกเราก็มีคอนเสิร์ตนะครับที่อยากให้ทุกคนมาซื้อกันเยอะๆนะครับ แล้วก็มีเพลงครับซีดีเพลง ถ้าอยากได้ลายเซ็นพวกเราก็มากันเยอะๆนะครับ
วันนี้นะฮะ4 โมง
ใช่แล้ว4 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับผมก็พวกเราก็มาให้ความสุขกับทุกคนแล้วก็ยิ้มให้ทุกคนแน่นอนครับผม
หน้าปั่นรวมกันนะพูดนะ
มันจะมีความพอดีเกิดขึ้นมันจะมีความพอดีเกิดขึ้น
ปั่นดิวกับตั้ม
มันเป็น character การพูดของเขา
สุดท้ายครับตั้มวรวุฒิอะ
สุดท้ายผมอยากจะฝากตรงนี้ อันนี้ยังเป็นเพียงแบบน้ำย่อยนะครับผมซีดีแผ่นนี้วันที่ 26 นี้นะครับผมเขาจะมีเป็น box set ออกมาเลย
ถูกต้องครับ
มีภาพผูกพัน
ครับ
มี photobook
ใช่ครับ
ผมแล้วก็มีทั้งซีดีและดีวีดีคาราโอเกะด้วย
ทุกอย่างครบใน box set เดียวกันเลย
ใช่ใช่วันที่ 26 นะครับผมหาซื้อกันได้แล้วก็ 27 28 29 ความสุขที่จะล้นทะลักนะครับผมอยากจะมอบให้ทุกคนจริงๆ ใครอยากจะมีความสุขนะครับผม สิ้นเดือนนี้มาเจอกันกับพวกเราเดอะสตาร์ทั้ง 50 ชีวิตครับผม
ล้นทะลัก
ขอบคุณนะเราเดอะสตาร์แล้วก็โฆษกจากค่ายเอ็กแซโอ้น่าเป็นโฆษกคุณบอยเหลือเกิน
เมื่อกี้น้องฟังไม่ทัน ฝากอีกที
โอ้น้องคนไหนครับผมชี้แจง
ฝากไป10 รอบแล้วเนี่ย
โอ้เขาฟังกันแล้วนะครับยังไงก็มาเจอกันได้นะครับ วันนี้มีการแจกลายเซ็นนะครับที่ล็อบบี้ครับ4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะครับเดอะสตาร์ขอบคุณมากครับ
เพลงอะไรตั้มจะแหลมมาก่อน
เขาอยากพูดแล้ว
ตั้มเพลงอะไรฮะ
เพลงรักของฉันนั้นคือเธอครับผม
ถูกต้อง
เหตุผลคือ
เป็นเพลงที่ดีมากในรอบศตวรรษครับผม
ครับ
เพราะว่าเป็นเพลงที่ศิลปินเดอะสตาร์กว่า 50 ชีวิตเขาร้องรวมกัน
ครับ
10 ปีมีแค่ครั้งเดียวครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในวันฝนพรำต้องฟังเพลงนี้
ถูกต้อง
คุณจะบอกว่า 10 ปีที่ผ่านมานี่ไม่ ไม่มีเพลงดีเลยใช่ไหม
มี
มีแต่ว่าศิลปินไม่เยอะขนาดนี้
อันนี้50คนไง
นานๆเขาจะรวมตัวกันที
ใช่
ปีนี้ 10 Year of Love เดี๋ยวปีหน้า 11 of Love
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วน้องโดมครับ
ครับผม
เพลงที่อยากฟังในวันฝนพรำเพลงอะไรครับ
นี่แหละครับไม่พ้นเพลงนี้แน่นอน
รักของฉันนั่นคือเธอ
หนึ่งหัวใจครับ
โอ้โหโอ้โหพ่อพระเอกซิทคอมเอาใหญ่เลยโอ้โห
ไม่ก็เป็นเพลงในอัลบั้มนี้แหละครับ ก็อยากให้ฟังทั้งอัลบั้มเลยละกัน 10 Years of Love ก็รับรองว่าในวันฝนพรำถ้าเกิดคุณได้ฟังอารมณ์เศร้าๆอยู่อาจจะมีความสุขขึ้นก็ได้
ครับ ใช่
โอ้โหฝนพรำซะหน้าเปียกเลยดูสิ
เหงื่อเขาเหงื่อ
นี่สตูรั่วนะ
ไม่ตอนนี้สตูเราเนี่ยกำลัง renovate ใหม่ให้ตายทำสูใหม่10 กว่าล้านแอร์ไม่มี
แอร์ไม่มี แอร์ไม่มี
น้องมุกครับ เพลงที่ชอบฟังในวันฝนพรำครับ
ค่ะ ก็วันฝนพรำต้องฟังเพลง ว่าเอ้ยเขิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูเขินอะไรอ่ะ
มาตั้งนานมาเขินอะไรตอนนี้
คนอะไรพูดเองเขินตัวเองบ้าหรือเปล่า
เขายืนข้างตั้ม
อ๋อเหรอเหรอชอบพี่ตั้มเหรอ
โอ้โห คนหน้าตาดีอะพี่
ไม่น่าเชื่อเขาเข้ามาสองปีไม่มีใครชอบเขาเลยนะเราชอบเขาเหรอเพลงอะไร
ต้องฟังเพลงจับเลยค่ะ
ฮะ
เพราะว่า
ฝนพรำจับ เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยฝนพรำทำไมจับอะไร
เดี๋ยวดิ
ใช่ คือเวลาฝนตกไงคะ เราออกกำลังกายยากไงคะ เราก็เลยต้องเปิดเพลงแล้วก็เต้นแทน
อ๋อเต้นในห้องไปวิ่งสวนสาธารณะไม่ได้
เพลงพี่กั้งด้วย
ใช่
เต้น
จับด้วย คุณดีว่าคุณค่อยโม้ตอนออกนอกรายการนะ
ดิวถามเฮ้ยเพลงอะไรดีวะพี่
เดี๋ยว
โอ้
ตาม feel เลยเพลงอะไรครับผม
ก็ล่าสุดนี้ไปร้องเพลงของพี่บี้ครับเพลงอะไรวะ
พี่บี้รักแท้แปลว่าเธอ
เพลงรักแท้แปลว่าเธอครับ เป็นเพลงที่ความหมายดีมาก แล้วก็
ก็เป็นร้อยนี่ถามเพลงอะไร
จริงๆจริง ๆ เป็นเพลงที่ดีมากแล้วก็พวกเราก็ได้ไปร้องกับพี่บี้เนาะร่วมร้องกัน 16 คนครับผมที่งานไอเอ็นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกมันผูกพันรู้สึกอบอุ่นครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ไปฟังครับ
นิ่มนวล
ครับผม
สไตล์แบบนิ่มนวล
คนละสาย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 อบอุ่น
ครับก็หนีไม่พ้นเพลงรักของฉันนั่นคือเธอนั่นเองนะครับ ก็เป็นเพลงที่พวกเราเนี่ยอย่างที่ทุกคนเกริ่นไปแล้วนะครับ ร้องกัน 50 ท่านเลยนะ
ครับ
ก็ไม่เคยมีที่ไหนร้องเยอะขนาดนี้นะครับ ก็วันที่ฝนตกหรือว่าวันที่ฝนไม่ตกเนี่ยก็ฟังกันได้นะครับเพลงนี้นะครับรักของฉันนั่นคือเธอครับผม
นะครับยังไงก็ลองส่งเข้ามานะครับที่ www.facebook.com/manuk1 นะครับ
อุ้ยอะไรคือมาดูหนึ่ง
นั่นมันมาก
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ OIC ครับก็คีย์เข้ามาแล้วกันนะครับผมพิมพ์ภาษาไทยถูกต้องแล้วกันวันนี้ของรางวัลของเรานะฮะก็จะเป็นอะไรวะอ๋อ
ลำโพง
เป็นลำโพง
ลำโพง
ลำโพงมี
อยากได้อ่ะ
ลำโพง
เป็นลำโพงดิสโก้เปิดมาปุ๊บมีไฟวับวับแวมแวม
มีไฟวับวับแวมแวมแล้วก็เต้นได้นะฮะยังไงก็ส่งเข้ามาแล้วครับก่อนจากกันไปครับ ให้โดมกับตั้มครับส่งเข้าเพลงนี้หน่อยฮะนี่คืออีกหนึ่งเพลงจากรุ่นพี่ของเราจากบ้านเดอะสตาร์แล้วก็อยู่ใน 10 Years of Love ด้วยพูดกันคนละฮุกนะครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลัง นะครับเชิญนะ
เดี๋ยวนะครับส่งเข้าเพลงหรือเตะฟุตบอลครับผม
ส่งเข้าเพลงแต่พูดคนละฮุก
อ๋อคนละฮุก
เพลงของอ๋อไปเจอกันเลย
โอเคครับก็
จารุวัฒน์ไปก่อนเลย
นี่คือหนึ่งเพลงนะครับที่พูดถึงช่วงเวลาดีที่ผ่านมานะครับความทรงจำดีๆทั้งหมดนะครับ
ใครขำครับผม เอฟเฟกต์ช่วยฟังนิดนึงครับผม
เอฟเฟกต์
อ๋อครับผม
ครับผมเป็นช่วงเวลาดีๆนะครับใครที่เคยมีช่วงเวลาดีๆน่าชอบเพลงนี้เหมือนกันครับผม
ครับผมการเวลาพี่กันนภัทรครับ
โอ้โห เดอะสตาร์ขอบคุณครับ
ดูเลยฮะการเวลา
ลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา